ต่อเลยนะครับ นี่ลุงปานก็ ประมาณจะขุลุงเต็มกระบอกหนึงนี่ สามบ่ครับ
สาม
ประมาณสามขุนะครับ หลุมหนึ่งก็ประมาณสามคุแล้วก็เอาไม้ ทั่งนะครับ ให้ปูนมันแน่นนะครับ ให้ลงไปข้างล่างนะครับ
หมด แดดโอ้ย เฮ้ย เอาวางมวยกันแล้ว
ขนุนไปแจมเด้อ ตัวใดใดบาท แต้มเอาไป กินมา ตอนนี้ก็ ปูนหมดแล้วนะครับ ช่างก็ได้พักเหนื่อยนะครับ ร้อนนะครับ หลังจากที่ตากแดดกันมานะครับ
เย็บถอยเย็บถอย
เออ ไม่ไหวนะครับ
ไม่ไหวแดด
ตากแดดนานๆ จะไม่ไหวกันนะครับ
เดี๋ยวเขาจะว่าเป็นโควิดนะ
เออ
ถ้าไข้
แดดระดับนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจแรงใจนะครับ ก็ล้างอุปกรณ์นะครับ เพื่อจะได้พักเหนื่อยกันนะครับ
ปิดเลยน้ำนะ
เรียบร้อยนะครับ หากินน้ำเย็นๆกันครับ ตอนนี้พักเหนื่อยกัน
นอนนอน
หนุนทองมานี่เร็ว มาแล้วมาแล้ว ขนุนทองอยู่นู่นนะครับ อยู่ข้างรถอดิศรนะ นอนเฝ้ารถให้หรือเปล่า ร้อนนะครับ ร้อน ตื่นแล้วเหรอ
แอบทีมแอบทีมแอบทีม
ตื่นแล้วเหรอ
ใส่ดูสิ
พี่ลูกพี่นูอา
อยู่ ลูกพี่
เออลูกพี่เลย
ใช่ลูกน้องนะลูกพี่ ลูกพี่อยากไหนอยากไปไหน ตั้งซ่อนตามใจ
ฟินฟิน ตอนเรียนค่อยออกเนาะ
มันร้อนอยู่
อ่า รู้เรื่องนะ
ฮ้อนมันแดด
ร้อนอีก
เมื่อพอดีว่าจอด
แดดแห้ง
หึ
ตัวมาตัวเมื่อพอดีว่า เดี๋ยวนึง
สามต้นนี่แหละ เฮ้ย ตอนอยู่ในกรงน่ารัก
ไว้ก่อนมัน
ขนาดถ้าบริเหตุน้ำเขายังร้อนเลยครับ เออเอาตามแรงเลยครับ โอ้ร้อนจริงครับ
อมขี้ดินไว้เบิ้ง นี่ ไปเสียหญ้าเนี่ย บ้าไปเสียหญ้าบ่นะ
แดดอ่อน
บ่ไปเสียหญ้าบ่ไอ้นะจะไปเสียหญ้าแน่กับในบ้านนะวะ ว่า อืม